สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของบริษัทเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่ามีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ AST SpaceMobile เอาละครับ มาดูกันว่าเรื่องราวของเขาน่าสนใจขนาดไหน เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าขับรถไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวในที่ที่ไกลมากๆ แล้วอยู่ดีๆ สัญญาณโทรศัพท์ก็หายวับไปเลย ติดต่อใครก็ไม่ได้ นี่แหละครับ คือปัญหาใหญ่เลยที่ AST SpaceMobile เขาตั้งใจจะเข้ามาแก้ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจสุดยิ่งใหญ่ของเขาเลยครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Direct-to-Cell ครับ คือลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องเดิมๆที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแหละ จะสามารถโทรออก เล่นเน็ต ผ่านดาวเทียมได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรมาติดเพิ่มเลยนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้มัน โอ้โห เรียกว่าจะมาปฏิวัติวงการได้เลย แน่นอนครับ พอมีวิสัยทัศน์ที่มันยิ่งใหญ่เบอร์นี้เนี่ย นักลงทุนก็ตื่นเต้นกันมาก ให้ความสนใจกันสุดๆ แต่พอลองมาส่องดูตัวเลขจริง ๆ ในงบการเงินแล้วเนี่ย มันเหมือนกับหนังคนละม้วนเลยครับ เราจะเห็นความขัดแย้งแบบชัดๆ เลยระหว่างความฝันอันสวยหรูกับความเป็นจริงในวันนี้ ซึ่งนี่แหละครับ คือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งบวกๆกันก่อน มาดูเหตุผลที่ทำให้นักลงทุนเขามั่นใจกัน อะไรคือปัจจัยที่ทำให้หลายคนมองว่าบริษัทนี้มีแววที่จะทะยานขึ้นไปสู่ความสำเร็จได้ อย่างแรกเลยนะครับ และสำคัญที่สุดด้วยก็คือขนาดของตลาดครับ คือลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าบนโลกเราเนี่ยยังมีคนอีกเป็นพันล้านคน ที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ โอ้โห นี่มันคือตลาดที่ใหญ่มากๆ ที่ยังไม่มีใครเข้าไปกินเค้กชิ้นนี้ได้แบบจริง ๆ จังๆ เลยนะครับ ถ้า ASTS ทำสำเร็จนะบอกเลยว่ามีลูกค้ามหาศาลรออยู่ตรงหน้าเลย อีกสัญญาณหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือ การที่เขาไปจับมือกับบริษัทใหญ่ ๆ ในวงการโทรคมนาคมได้สำเร็จครับ การที่มีดีลกับบริษัทอย่าง Verizon หรือ AT&T เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการทำธุรกิจร่วมกันธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นการตอกย้ำว่า เฮ้ย เทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับในตลาดจริง ๆ และแน่นอนครับ ภารกิจที่มันสเกลใหญ่ระดับจักรวาลขนาดนี้ มันก็ต้องใช้เงินทุนมหาศาลใช่ไหมครับ ซึ่งจากรายงานล่าสุดเนี่ย บริษัทมีเงินสดในมืออยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ เงินก้อนนี้เนี่ยแหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่จะทำให้เขาเดินหน้าสร้างเครือข่ายดาวเทียมต่อไปได้อีกพักใหญ่ ๆ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเห็นด้านที่สวยหรูไปแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือความเสี่ยงและความท้าทายสารพัดอย่าง ที่เป็นเหมือนแรงโน้มถ่วงคอยดึงภารกิจนี้ไม่ให้ขึ้นไปถึงฝันง่ายๆ ความท้าทายด่านแรกเลยนะครับ คือการแข่งขันที่ต้องบอกว่าดุเดือดมาก ASTS ไม่ได้เป็นผู้เล่นคนเดียวในสนามนี้ครับ ยังมีคู่แข่งอย่าง Starlink ของ SpaceX ที่เราคุ้นชื่อกันดี ซึ่งเจ้านั้นเนี่ยทั้งขนาดทั้งประสบการณ์ต้องบอกว่าเขาเหนือกว่าเยอะ แล้วก็กำลังรุกเข้ามาในตลาดนี้เหมือนกัน แต่ความเสี่ยงมันไม่ได้มีแค่เรื่องคู่แข่งนะครับ ยังมีเรื่องของมูลค่าบริษัทที่ตอนนี้มันสูงมากๆ สูงจนน่าตกใจเมื่อเทียบกับรายได้ที่เอ่อแทบจะยังไม่มีเลยด้วยซ้ำแล้วก็ยังมีความเสี่ยงทางเทคนิคอีกนะ ในการที่จะปล่อยดาวเทียมให้มันครอบคลุมได้จริง ๆ และที่สำคัญเลยคือ ราคาหุ้นครับ ผันผวนสุดๆ พร้อมที่จะขึ้นสุดลงสุดได้ตลอดเวลาแค่มีข่าวอะไรออกมานิดหน่อย มาครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่น่าจะสำคัญที่สุดของการคุยกันในวันนี้แล้ว นั่นก็คือการเอาความฝันที่เราพูดถึงกันมาตลอดเนี่ย มาเจอกับความเป็นจริง ที่สะท้อนผ่านตัวเลขและการประเมินมูลค่า คำถามสำคัญมันก็เลยอยู่ที่ว่าจากทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ทั้งโอกาสมหาศาลและความเสี่ยงที่ก็สูงไม่แพ้กัน แล้วราคาที่มันเหมาะสมจริง ๆสำหรับบริษัทแห่งความฝันนี้ มันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ หนึ่งในโมเดลที่นักวิเคราะห์เขาชอบใช้กันก็คือ discounted cash flow หรือ ดี ซี เอฟ ครับ พูดง่ายๆก็คือการประเมินมูลค่าจากเงินที่คาดว่าบริษัทจะทำได้ในอนาคต แล้วผลที่ออกมาก็ตามตารางเลยครับ จะเห็นว่าขนาดในสถานการณ์ที่ดีที่สุด หรือที่เรียกว่า bull case เนี่ย มูลค่าที่คำนวณออกมาได้ก็ยังอยู่แค่ประมาณ แปดจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อหุ้นเอง ซึ่งมันต่างกับราคาในตลาดแบบคนละเรื่องเลย สไลด์นี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ ดูแท่งซ้ายสุดนะครับ อันนั้นคือมูลค่าที่คำนวณได้จากพื้นฐานในกรณีที่ดีที่สุด แล้วลองดูแท่งขวาสุด นั่นคือราคาที่ซื้อขายกันจริง ๆ ในตลาด โอ้โห เห็นไหมครับว่าช่องว่างมันห่างกันขนาดไหน นี่แหละครับที่มันบอกเราว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันแบกรับความคาดหวังที่สูงมากๆมากๆเอาไว้เต็มไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ราคาหุ้นที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้มาจากผลการดำเนินงานในปัจจุบันเลย แต่มันมาจากความเชื่อและความคาดหวังล้วนๆ ว่าอนาคตมันจะต้องสำเร็จอย่างสวยงาม ซึ่งก็แปลว่าถ้ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมา ความเสี่ยงที่ราคาจะดิ่งลงแรงๆ มันก็มีอยู่มากเหมือนกันครับ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแบบนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะวางแผนกับหุ้นตัวนี้ยังไงดี จากข้อมูลที่รวบรวมมานะครับ มันก็มีแนวทางที่เป็นไปได้อยู่ สี่ สไตล์หลักๆ เลย แต่ละสไตล์ก็จะเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันครับ ไม่ว่าจะเป็นสายซิ่ง นักเก็งกำไร ที่เข้าไวออกไวตามข่าว หรือจะเป็นสายศรัทธาที่เชื่อในเทคโนโลยีจริง ๆ แล้วก็พร้อมจะถือยาวๆไปเลย หรืออาจจะเป็นสายรอบคอบที่เน้นคุณค่า ขอรอดูอยู่ข้างสนามไปก่อน จนกว่าทุกอย่างจะชัดเจน ก็เลือกให้เหมาะกับตัวเองได้เลยครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ การลงทุนใน ASTS ในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่การซื้อผลประกอบการของบริษัทณปัจจุบัน แต่เป็นการซื้อความฝันและความคาดหวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งก็เหมือนกับการเดิมพันนั่นแหละครับ เสี่ยงสูง แต่ถ้าชนะรางวัลมันก็ใหญ่มากเหมือนกัน และสุดท้ายก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ระหว่างวิสัยทัศน์ที่มันสุดยอดมากๆ ในการเชื่อมต่อคนทั้งโลกเข้าด้วยกัน กับความเสี่ยงมหาศาลที่รออยู่ข้างหน้า ความฝันนี้มันคุ้มค่าพอที่จะจ่าย หรือคุ้มค่าพอที่จะเสี่ยงหรือเปล่าคำตอบนี้คงไม่มีใครบอกได้นอกจากตัวของเราเองครับ